ปรางเปิดใจเจอดราม่าหนักหลังลงรูปคู่สุดหวานกับเจษ มีกระแสดราม่าอย่างต่อเนื่องเลยสำหรับนักแสดงสาวปราง กัญญ์ณรัณ หลังจากที่ชาวเน็ตจับตามองหลังถูกโยงเป็นมือที่3ของนักแสดงเจษ เจษ พิพัฒน์กับวิววรรณรสทั้งคู่ได้ปิดฉากรักลงแต่สาวปรางก็ถูกโยงว่าเป็นมือที่3อาจเป็นเพราะทั้งคู่ได้เล่นละครร่วมกันแต่ก็มีดราม่าขึ้นมาอีกเมื่อสาวปรางลงรูปคู่กับหนุ่มเจษแฟนๆก็รีบแห่คอมเมนต์แซวว่าฟินแฟนจนคนแห่ถามว่าคบกันจริงหรือเปล่าแต่ก็มีชาวเน็ตบางกลุ่มโยงว่าสาวปรางคือมือที่3ทำให้หนุ่มเจษและอดีตแฟนของเขาต้องเลิกกันล่าสุดสาวปรางได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าจริงๆเรื่องก็ยาวมากพอสมควรจำได้ว่าตั้งแต่ละครออนแอร์จนมาถึงวันนี้ละครก็จะจบแล้วค่ะก็ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆเป็นเรื่องที่ปรางไม่อยากออกมาพูดอะไรเยอะอยู่แล้วเพราะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของคนสองคนเรื่องความสัมพันธ์มันเปราะบางอยู่แล้วฉะนั้นเราเป็นคนนอกไม่เกี่ยวหรือเพราะเราลงรูปคู่ด้วยกันเลยดูเหมือนเป็นการตอกย้ำ ปรางเผยว่าเรื่องโปรโมทละครหนูเข้าใจได้เพราะเราทำสม่ำเสมอของเราโปรโมททุกอาทิตย์ที่มีละครซึ่งเป็นหน้าที่ของเราด้วยไม่ใช่ว่าหนูเพิ่งมาทำหรือว่าทำในตอนที่มีข่าวหนูลงโปรโมทละครมาตลอด